คุณนุ่มได้ ได้ สวัสดีครับผมฟลุ๊ค Good Bad Boy นะครับ กลับมาแล้วครับกับ อี พี นี้นะครับผมเงินซ่อนแอบนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ เราก็จะมาแจกแต๊ะเอียหรืออั่งเปาให้กับทีมงานนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากนะครับผมโดยมีมูลค่าทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เรามีทีมงานทั้งหมดสี่คนนะครับผมแล้วก็เตรียมมาแล้วเตรียมมาสี่ซองพอดีนะครับบอกกันเลยว่า จะมีมูลค่าไม่เท่ากันนะครับซองนี้อาจจะมีห้าร้อยซองนี้อาจจะมี สองพัน หรือ สี่พัน หกพัน ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดมูลค่าทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้แจกแบบธรรมดานะครับการแจกแบบธรรมดามันก็จะดูเชยไปใช่ไหมครับทุกคนเราก็จะมีเกมให้กับทีมงานเล่นเออก็คือผมเกมของผมก็คือจะเอาซองตัวเนี้ยไปซ่อนที่ถ่ายทำก็จะเป็นหมู่บ้านของผมนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าผมนัดทีมงานไว้สิบโมงตอนนี้ก็ใกล้สิบโมงแล้วล่ะเขาพวกเขาก็กำลังเดินทางมาที่บ้านผม ก็เดี๋ยวเราไป รอดูแล้วก็ บอกกติกากันอีกรอบว่ากติกาของเรามีอะไรบ้างไปกันเลยดีกว่าครับผมกับ อี พี นี้ครับผมเงินซ่อนแอบ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานสถานที่เราจะต้องถ่ายทำแล้วนะครับอยู่ในหมู่บ้านผมนะครับก็จะเป็นสนามหญ้าแบบเนี้ย หญ้าแบบนี้แหละเออ กติกาง่ายๆเลยนะครับผมผมจะเอาอั่งเปาไปแอบตามหญ้าตามต้นไม้นะครับและให้ทีมงานหาโดยมีเวลาให้แค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นนะครับ และหาอั่งเปาได้แค่คนละหนึ่งซองเท่านั้นและที่สำคัญนะครับเราจะมีรางวัลพิเศษแจกให้สำหรับคนที่หาอั่งเปาได้เป็นคนแรกด้วยนะครับ ทั้งหมดสี่คนนะครับให้เขาเล่นเกมในการหาอั่งเปานะครับหาให้เจอภายในยี่สิบนาทีนะครับผม ก็สำหรับใครที่ ได้อั่งเปาเป็นคนแรกเราก็จะมีรางวัลพิเศษให้เขานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาทีมงานกันเลยดีกว่าไปดีกว่าไป ก็มาเรียบร้อยแล้วครับทีมงาน ก็กติกาง่ายๆก็บอกไปเรียบร้อยแล้วก่อนอันนี้ เราก็จะเอาซองแต่ละซองไปแอบในพื้นที่ตรงนี้มีเวลาให้ยี่สิบนาทีนะ ใครหาได้คนแรกก็ต้องบอกเลยหาเจอแล้วใครหาเจอก็ยกมือเลยพูดดังๆเจอแล้วนี่อ่าเจอแล้วก็จะมีรางวัลพิเศษให้
ไม่ได้ เฮียถ้าเกิดจอมหาเจอสามซองมันร้อนเงินด้วย
โอ้ยหาเจอสองซอง
เก็บเงียบเลย
ไม่ไม่
จำกัด
คือจะได้แค่คนละซองเท่านั้น
คนละซองอ๋อ
อ๋อเออ
คนละซองเท่านั้น
ไม่เป็นไร
นี่นี่ร้อนเงินด้วย
ต้องบอกก่อนเลยว่ามูลค่าทั้งหมดสี่ซองจะไม่เท่ากันเฮ้ยอย่างเช่นแบบจอมได้สองร้อย
ไม่ได้ไงกูก็คนแรกอยู่แล้ว
ไอ้โมดได้ห้าพันเฮ้ยอย่าน้อยใจห้ามน้อยใจ
แบ่งกันคนละครึ่ง
เฮ้ยแบ่งกันไม่ได้อันนี้ก็อันนี้ก็ไปตกลงกันเอาเองนะครับหลังกล้อง
ถือว่า
ไปเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานไปหลบก่อนนะครับ อ่าโอเคครับผมก็วันนี้ก็ มาเอาแอบครับผมก็ถ่ายเองนะครับ ให้ทีมงานไปหลบหมดทุกคนเลยนะครับผมซองแรกเป็นซองสีเหลืองซองแรกเราจะเอาไปไว้ที่ไหนกันดีวะ <laughs> เอาแอบแบบเนียนๆเลยอะ โอเคปะ แบบเนียนๆ แอบหลังอุโมงค์ดีกว่า ลึกลับพอสมควร นะครับผม ก็ต่อไป เป็นสีแดงสีแดง สีแดงถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะ ใส่ไปเยอะที่สุดแล้วนะครับ น่าจะสี่พันอ่ะเออ อ่า ตอนนี้เราก็ แอบหมดทั้งหมดสี่ซองสี่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมครับผมก็ตอนนี้เราก็เอาแต๊ะเอียไปแอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ทีมงานไปหากันเลยนะครับผมอ่ะทุกคนเดี๋ยวเตรียมโทรศัพท์ขึ้นมา เอามาถ่ายวิดีโอนะครับผมถ่ายวิดีโอเพราะว่าเราจะต้องเอาหลักฐานมายืนยันว่าใครเป็นคนหาเจอก่อน นะครับผมอ่ะโอเค ไปเริ่มนะครับผมเริ่มนะ สามสองหนึ่งไปเริ่มได้ครับผม
ยังไงก็ต้องเป็น ต้องคนแรกแล้ววะ พี่จอมไปทางอื่นดิ อย่าหยิบผิดหยิบการ์ดนะจอม ต้องคนแรกแล้ววะ
หนักแล้วกูหนักแล้วไม่ใช่แผ่นสองแล้ว ฮัลโหล รับแล้วฮัลโหล ท่านเหรอ เออเมื่อไหร่เนี่ย ส่งคนส่งคนมาช่วยผม ไม่ว่างไม่ว่างเลยตอนนี้ไม่ว่างเลยเร็วๆนะ ก่อนจะโดน report นะโอเคนะโอเคโอเค
เฮ้ยโมดหาเจอให้อะไรพันปะ
เอาไว้ไหนวะ
โหยได้ซองสีเหลืองด้วยเหรอ ซองสีเหลืองด้วยเหรอ ซองสีเหลืองเยอะสุดแล้วใช่ปะ
เฮ้ยเหมือนคุณโมจะเจอนะครับเฮ้ยจอมมากครับ จะกล้องก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับผม ว่ากล้องตอนนี้ไม่มีการสั่น ใน body ครับแล้วก็เลน เป็นไงบ้างครับ
ผมผมรู้ละ
มีแววที่จะเจอไหมครับ
เวลาผมหาเนี่ยคุณไม่มีคำพูดแปลว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ๋อ คุณเหมือนจะรู้ดีนะครับ
ผมคนแรกครับผม
คนแรกด้วย
เอ้าคุณโมดผมได้แล้วนะ
ได้แล้วคนแรกครับผม
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
คนแรกครับผม
ครับผม คนแรกแล้วก็ไปยืนตรงนู้นเลยครับ
เออรอรอด้านนู้นเลยใช่ไหมครับ
ครับไปรอที่กล้องเลยครับเดี๋ยวกล้องผมหายครับ
ครับผม คนแรกครับผมอย่างที่ผมบอกไว้เลยครับ
ก็ สอบถามนิดนึงครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเจอคนแรกครับ
ครับผม พอดี จริงๆมันก็ไม่น่ายากสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมนี่ก็จบทางด้านแกะรอยมาอยู่แล้ว
<laughs> เฮ้ย
จริงๆครับผมเดินเข้าป่าโอ้โหทีละสองสามวันเลย
ยอด เฮ้ยปลาแล้วครับผม
ครั้งนี้แต่เป็นโอ้โหนี่ผมไม่ทันจริงๆครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
โอ้หนักแล้วนะ เฮ้ยที่มีตัวเหี้ยอะไรกัน
หาไงก็ไม่เจอ
ดวงกู
โอ้พอแล้ว
มันอยู่แถวนั้นเลยแต่เราอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ
หมดหมด
พอมีไว้ให้ลิงถือเท่านั้นแหละสำหรับกูอะฮะ
หมดเพื่อน หมดหมด
เฮ้ย ไหนไหนผมขอดูนะครับโอ้โหดูซองสี
Very good เพื่อน
ดูครับบอกอะไรกับกล้องหน่อยครับ ยังไงบ้างครับ
ขอบคุณมากนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองมากมาย
เหลืออีกใบหนึ่งนะครับใบหนึ่ง
<laughs> หมดอะไรวะเนี่ย
ลุ้นเนี่ยลุ้นเนี่ย
อ่าเหลืออีกหกนาทีสุดท้ายนะครับคุณโมดเดินไปไกลเกินไป
เนี่ยเนี่ยจะเจ๊
โอ้ยผมไม่ฉลาดถึงขั้นต้องเอาไปขนาดนั้นหรอก เพราะว่าพวกคุณไปแอบกันไม่มิดมากเลย เฮ้ย
อย่าบอกนะมึงเอาไปใส่ไว้ในกองกองกองหญ้า
เฮ้ยเหมือนจะเจออะ น่ะเดินผ่านอีกแล้ว
โอ้ โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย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 ยังไงวะ
หลังพ่อวะ
ยังไงยังไง ยังไงยังไง
ไอ้กูรู้นะ
เฉียดอะเฉียดอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฝั่งนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อาเจจ้า
โอ้ยเจอแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอด
เป็นไง
ในข้อสุดท้ายครับผม
เป็นไง บอกแล้ว ดวงพี่ต้องมาแล้วไอ้น้อง ดวงพี่ต้องมาแล้ว โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม
ก็สำ
วันนี้
สำหรับผมผมว่าชิวๆครับก็คนแรกครับ
โอ้โหเก่งเหลือเกิน
วันแรก
เออ มึงมันเก่ง
ไอ้จอมเบาหวานขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวเบาหวานขึ้นเฮ้ย
คนแรกครับผม
เดี๋ยว
เงียบแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามให้เดี๋ยวผมตามรถพยาบาลให้
เออเกม อ่าโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ผ่านไปได้ ด้วยดีนะครับผมก็เกมนี้
ต้องบอกว่าผ่านไปได้ไม่ค่อยจะดี
ก็จะดีโอเค
หนักแล้ว
มาเดี๋ยวเราไปลุ้นเงินกันที่บ้านผมกันเลยดีกว่าว่าแต่ละคนจะได้เงินเท่าไหร่กันบ้างนะครับผม อ่ะโอ้ยเจอซอง ครับผมก็วันนี้ใครได้ซองสีอะไรกันบ้างครับผม
ได้สีแดงครับ
Yellow
สีแดง yellow โอเคครับ
ยังมีดอ่ะ
ยังมีดยังมาไง
มามาเดี๋ยวมาลุ้นลุ้นเงินกันเลยดีกว่า
เขียวปะวะ
เริ่มจากคุณปองก่อนเลยครับคุณปองเนื่องจากว่าเขา
ครับผมเดี๋ยวผม คนแรกครับ
ได้คนแรกค่ะเจอคนแรกใช่ไหมครับผมโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับผม
ได้เท่าไหร่ครับเอาออกมานับเลยครับ
หมดแล้วนะครับ
มาใกล้ๆนะครับ คนแรกครับนี่นับให้นับให้คนดูดูหน่อย
วันนั้นมึงยืมตังค์กูอยู่พันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
สาม สี่สี่พันบาทครับผม
โอเค สี่พันบาท
สี่พันบาทครับผม
ก็คนแรกครับ
มึงติดเงินกูอยู่พันหนึ่งไม่ใช่ไง
อ่าต่อไปคุณจอมครับคุณจอมได้
เดี๋ยว
อะไรครับกี่หมื่นครับอันนี้ อันนี้น่าจะหลัก
ได้เป็นหมื่นได้เป็นหมื่นก็ดีครับ
อุ้ย ดูครับ
ได้สามพันบาทครับผม
ไปสามพันบาท
โอเคครับ
มาตากูละ
ต่อไปคุณโมดนะครับได้เท่าไหร่ครับ
เอ๊ะ มันไม่มีที่เปิดมาว่ะ
ไม่มีที่เปิดเปิดอยู่ไหนเปิดอยู่ตรงนี้ โอ้เล่นอะไรส่งเล่นอะไรได้ก็ส่งหมดเลยนะคุณอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
มา
เชื่อ โอ้นิดหน่อยไม่ได้เลย
ช่วงนี้ช็อต
สะหนึ่งสองสามสามพันก็ยังดูดีอยู่
สามพันครับผม อันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณนุ่มนะครับเนื่องจากว่าคุณนุ่มไม่อยู่นะครับคุณนุ่มได้ ได้ได้ได้ ห้าร้อยครับผมห้าร้อยมันจะได้เยอะครับผม
ห้าร้อยบาท
ก็สำหรับวันนี้ก็เล็กๆน้อยๆ
วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Good Bad Boy ของเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม